น่ารักอ่ะทุกคนมันน่ารักอ่ะ Otteri Wash and Dry นะคะ ออเตอริบ้าง เออเตอริบ้างนะคะ ไม่ใช่นะคะ อันนี้งงๆเนาะบีก็ลงคลิปหนึ่งไปเป็นคลิปเกี่ยวกับร้านซักผ้าเป็นหน้าร้านนี่แหละของร้าน Otteri Wash and Dry <laughs> ก็มีคำถามของน้องคนหนึ่งนะคะถามว่า ร้านนี้ชื่อร้านอะไรคะ ร้านนี้ชื่อร้านอะไรคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่จะมาตอบคำถามนี้ แล้วก็จะมาบอกทุกคนพร้อมๆกันเลยว่า ร้านสะดวกซักนะคะ ที่มีน้องนาคนะคะ เป็น character แล้วก็เป็นร้านสีฟ้าเนี่ย มีชื่อร้านว่า Otteri Wash and Dry นะคะ ดูปากบีมดีๆค่ะ Otteri Wash and Dry นะคะ เพราะว่ามันจะมีหลายคนมากที่พูดชื่อผิดนะคะ ทั้งออเตอริบ้าง เออเตอริบ้างนะคะ ไม่ใช่นะคะ Otteri นะคะ Otteri นะคะ ล่าสุดบีมเจอคนเรียกแบรนด์ร้านซักผ้านะคะ ร้านออตเทริเนี่ยว่าออเท่ร้านออเท่เนี่ยไปบ่อยเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยออเท่นะคะเป็นชื่อรายการนะคะที่เราสร้างมานะคะ ก็จะมาจากคำว่าออเทรินี่แหละ แต่ออเท่ก็คืออารมณ์เหมือนแบบผู้หญิง cool ๆอะไรอย่างเงี้ยที่มานำเสนอเรื่องการซักผ้านะคะ ไม่ใช่ร้านออเท่นะคะ ร้านชื่อว่าร้าน Otteri Wash and Dry ค่ะ ซึ่งออเทรินะคะ ก็คือ ชื่อของนาคที่เป็น character ของเรานั่นแหละ ด้วยความที่ เรานะคะ อยากให้แบบ character ของนาคเนี่ยมีความน่ารักตะมุตะมิจากคำว่า otter นะคะ ก็เติมอีเข้าไปให้เป็นภาษาญี่ปุ่นก็จะเป็นออชิรินะคะก็จะน่ารักตะมุตะมิค่ะทำไมต้องตัวนาคครับ เพราะว่าตัวนาคนะคะมันเป็นแบบว่าสัตว์ที่อยู่ในน้ำเนาะ มันเป็นสัตว์ที่อยู่คู่กับน้ำแล้วก็มีความสดใสร่าเริงน่ารักอ่ะทุกคนมันน่ารักอ่ะ ที่เป็นร้านสะดวกซักด้วย แล้วมันเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำอะไรแบบนี้เราก็เลยทางแบบว่า CEO นะคะ ก็เลยคิดที่จะให้ตัวนาคนะคะ เป็น character ประจำแบรนด์นะคะ ต่อไปค่ะคำถามที่ 6 ค่ะ แล้วก็เลยด้วยความที่เป็นร้านสะดวกซักผ้า แล้วก็ที่เป็นร้านสะดวกซักนะคะ